Okay, danke.
อืม
Oops. Thank you.
เอานะ อ่ะอือหือเป็นไง อร่อย ป๊าป๊าละอร่อยไหม
Ja. Wow.
ป๊าป๊าเล่นด้วย
Ja.
ป๊าเล่นด้วยป๊าเล่นด้วย โอ้
Ja, okay.
สุกมาสุกมา
Thank you.
ป๊าดอันนั้นอะเดือดดุบๆเลย
Mhm.
รีวิวอันนี้แซ่บแห้งลูกข่อย
Oops. Spoon. Hey. Okay. Hm? Okay, komm. Ja, das Beef lecker?
อืม
Ja.
Okay, sehr gut.
อันนี้อะไรนะโต๊กโบกี
Ist
On you want some this one?
เนาะ
Oh.
มันชีสอร่อยอ่ะ
Okay, ja, okay.
แซ่บแห้งอืมอร่อยจังมีชีสด้วยโอ้ทำไมเนื้อมันชิ้นใหญ่จังเนื้อชิ้นใหญ่นอนนอนนอนดูคอยรีวิวซอยข้าวข้าวอร่อยไหม
Mhm.
ดูเม็ดข้าวเป็นร้านเกาหลีที่เป็นเกาหลีจริงๆมีหนังเกาหลีดูด้วยแล้วข่อยก็บ่รู้เรื่องครับแต่มันบอกยังบ่นั่นไงอาป้ารู้ละอาป้าแปลว่าพ่อรู้ป่ะ
No.
ถ้าโอป้าแปลว่าพี่
Ja.
อืมแซ่บบ่แซ่บเปิดประสนจานละอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเราข่อยจะกินแล้วบัดนี้ข่อยจะกินรอหนังมึงเจ้ากันอืม มาสดแสบพี่น้องอืมผมข่อย
Mm?